ต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ ก็มาพบกับแม่แอดนะครับ ซึ่งได้ติดตามน้องไรอันมาตั้งแต่สมัยประกวดใหม่ๆในไมค์หมดหนี้นะครับ และก็ปัจจุบันนี้แม่แอดก็ยังติดตามน้องไรอันเสมอครับ อ่ะไปฟังแม่แอดครับ เชิญครับ
แม่ติดตามน้องไรอันตั้งแต่ตัวดำๆอ้วนๆอยู่เลย ตอนที่มาในรายการไมค์ปลดหนี้ ไรอันน่ะร้องเพลงเพราะ แม่ว่าไรอันจะต้องเป็นนักร้องที่ดีแน่เลย จนผ่านมา200 สมัยไรอันก็ ยอมหยุดให้น้องคนใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็น้องที่มาร้องอ่ะ ร้องไม่ผ่านหรืออะไรก็จะยอมช่วยเหลือช่วยบริจาค ทำเอาทุกคนที่ดูไรอันน่ะ ร้องไห้ตามกันไปหมด แต่แม่ก็ยังติดตามไรอันอยู่นะ แม่เป็นห่วงไรอันเรื่องสุขภาพ แล้วก็แม่ก็จะติดตามไรอันตลอดไป
ครับก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่แม่แอดด้วยนะครับ ที่ได้ฝากถึงน้องไรอันอย่างสุดซึ้งใจเลยนะครับ ครับหากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ